ด้วยนะคะ
มีไลฟ์นะ
สตรีมมิ่งขายได้อยู่นะ
โอเค
อืม
ห้าสี่สามสองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนคร
คุณแจมฟิ
สวัสดีครับ
ับสวัสดีคร
โอั้วันนี้ถามเลยความรู้สึกเป็นไงบ้างกำลังจะเริ่มละ
บ
มันก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิมครับ
เออ
<laughs> ยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่า
ใช่
มันโอ้ยเราเราเตรียมโชว์โชว์นี้มาก็พอสมควรเลยครับ เป็นโชว์ที่เราไม่เคยทำเลยอ่ะ
อืม
บางบางอย่างเลยนะ
เออ
ไว้รอดูในงานว่ามันเซอร์ไพรส์จริง
อื
อย่างวันนี้จะ
ม
เซอร์ไพรส์จริง
อย่างวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
โอ้เยอะ เยอะมาก ก็มีทั้ง ทั้งเล่นเกม ก็มีโชว์สุดพิเศษที่พวกเราเตรียมมาให้กับทุกคน
อืม
ทั้งแบบ ทั้งเป็นโชว์คู่ของพวกเราทั้งสองคน
ครับ
แล้วก็เป็นโชว์เดี่ยวของพวกเราทั้งสองคนด้วย
ใช่
ก็รู้สึกว่ามันเป็นงานใหม่ทุกครั้งอ่ะ มันก็เลยแบบ ตื่นยังตื่นเต้นอยู่
อืมอืมอืม
อ่า
คือเกมครั้งเนี้ยมันจะไม่เหมือนเกมครั้งอื่นๆครั้งอื่นจะเห็นเราเล่นบนเวทีกับ Lucky Fan ใช่ไหมแต่แต่ครั้งเนี้ยเราจะให้ทุกคนเล่นด้วยกันทั้งหอเลย
แล้ว เอ
โอ้โห
เอ้ยพี่
อ
เราเป็นพันคนเลยนะ
ใช
ใช่ แล้วตอน
่
เออ
เปิดตัวงานนี้คืออลังการเหมือนกันไว้รอดูครับ
เออ ทำไมคะจะมีหุ่นสลิงเหรอคะวันนี้
ไอ้ยิ่งกว่านั้นเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ไม่เราตีลังกาลงมาครับ
เออ
ครับ อาจจะตีลังกาที่พื้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่เรียกว่าคืองานนี้
มีอะไร
ครับ
ล้มล้ม
เออ งานนี้คือสมชื่อแน่นอน Infinity
ครับ
ใช่ครับ Infinity อย่างแน่นอน
อืม ก็คือความสุขไม่รู้จบเนาะ
ใช่
ก็จัดกันแบบยาว
ก็คือ ทั้งทั้งความยาวของงานแล้วก็
ๆนะฮะ
อืม
ความทรงจำเนี่ยจะอยู่ตลอดไป
เออเขาบอกว่าเป็นงานเอ่อ
ครับ
fan meet ที่ยาวที่สุดในโลกละตอนเนี้ย
จริงเหรอ
เพราะว่าซี
ไม่มีใครเขาทำกัน
เออซี
เพราะอะไรเพราะอะไร
เอาสักแปดวันเลยไหมครับถ้างั้น
เออเพราะ sequence ของพวกคุณเยอะมากเออ
ไม่นอนเหรอ นอนเถอะ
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 sequence sequence งานมันเยอะมาก
sequence เยอะมากวันนี้
เยอะมากครับ
ใช่ครับด้วย
เออ
คือ
นอกจากนอกจาก fan meet กิจกรรมแล้วมันมีอะไรความพิเศษอีกอย่าง
อืม
คือมันมีนอกจากกิจกรรม เล่นเกม
ครับ
โชว์ต่างๆ แล้วยังมีการที่แบบตอนท้ายที่สุดแล้วอ่ะเรายังได้แบบมานั่งดูเอ่อซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนซึ่งเป็นตอนจบด้วยดูไปพร้อมๆกับทุกคนเลย
อืม ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ยังมีของขวัญสุดพิเศษที่จะมอบให้กับแฟนคลับอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งยังบอกไม่ได้ว่าคืออะไร
ครับผม อือฮึ
เออ
ก็ใครที่อยากอยู่ในบรรยากาศของงานก็ยังสามารถซื้อบัตรสตรีมมิ่งได้นะครับตอนนี้ ครับผม <laughs> ขายของก่อน
ขายจนนาทีสุดท้าย
จนนาทีสุดท้ายครับ
คุณนี่มันสุดยอดครับ
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม มี live เนาะ <laughs> มี live โอเค
เอา
ครั้งนี้สถานที่ใหญ่ขึ้นด้วย
เออ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
กว้างครับ
หนาวครับ
หนาวด้วยครับ
ก็จริงๆพอมันใหญ่ขึ้นมันก็มันก็ทำให้เราสามารถ คิดโชว์อะไรได้มากขึ้น ก็อย่างที่บอกไปว่าครั้งนี้มันพิเศษตรงที่ว่านอกจากความยาว
อือฮึ
หมายถึงว่าจำนวนจำนวนกิจกรรม
เออ
เออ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 
ต่างๆที่มันเยอะมากเนี่ย
เออ
มันยังมีเขาเรียกว่าการเปิดตัวหรือทุกอย่างมันพิเศษกว่า
ครับ
ทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา
เออ
ใช่
เรียกว่าแฟนๆคือถึงแม้ว่าฮอจะใหญ่ แต่จะได้ใกล้ชิดกับพวกคุณแน่นอน
ไม่ต้องห่วงว่าคุณจะซื้อซื้อบัตรใกล้ไกลคุณได้ใกล้ชิดกับพวกเราอย่างแน่นอน
เออ
ครับ
เราไปถึงอย่างแน่นอนอย่างที่พวกเราเคยพูดไว้
อือฮึ ครับ
จำได้ไหม
จำได้
เออ
พูดว่า
พูดว่าเราจะต้องลงไปหาแฟนๆทุกๆโซน
เออ
อ่า
ลิ้นพันกันเลยเมื่อกี้
เออ
แม่ชงมาซะ
พลังแฟนคลับของพวกคุณข้างหน้าคือมันเยอะ เยอะมาก
เออ
ความรักเยอะมาก
โอ้
อืม
ยงามแบบ
ความรักตั้งแต่หน้างานยันท้ายฮอหน้าฮอยันท้ายฮอคือเยอะจริงๆ
เออ ใช่เยอะมาก
ครับ
วันนี้
เดี๋ยวเราจะไปให้ถึงความรักทุกโซน
เออ
ครับอย่ามองหน้าอย่างนั้นครับ
ก็รอเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปตามไงเดี๋ยวลงลงไป
น้ามองด้วยความสงสัยว่าอะไรวะพี่
เดี๋ยวลงไปด้วยเดี๋ยวลงไปด้วย
ไม่ว่าเราจะมีแฟนมีตไม่ว่าจะมีงานโชว์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนๆเขาก็จะแบบไป
เนาะ
ออกภาพดี
ตามเราทุกที่ทุกๆงานเลย
ใช่
ครับ
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นแฟนมีตอีเวนต์หรืองานใดๆไม่ว่าจะเป็นงานคู่หรืองานเดี่ยวก็ตามแฟนๆก็ยังให้การสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนอย่างแบบ
อีเวนต์ ใช่ใช่
ใกล้ชิดแล้วก็อบอุ่นอีกด้วย
ครับ
อยากฝากบอกอะไรพวกเขาไหมวันเนี้ยที่แบบเฮ้ยเตรียมใจมาดูเต็มที่ละ
เตรียมใจแล้วต้องกินข้าวมาเพราะว่าใช้พลังเยอะมากในการดูรวมถึงเตรียม เสียงกรี๊ดมาด้วยเพราะบอกเลยว่า อิน
ฟิน
ฟินนิตี้อินฟิน
เออ
ฟินแน่นอน
ฟินแบบไหนค่อยไปว่ากัน
ครับ
เออ รวมถึงกิจกรรมที่ได้จะดูดูสดตอนสุดท้าย
ใช่ครับดูไปพร้อมๆกันเลย
ใช่คือเอาจริงๆพวกเราก็อาจจะฟินไปด้วยเหมือนกันเพราะพวกผมก็ยังไม่ได้ดูเทปอะไรทั้งนั้น
อืม
คือถ่ายไปแล้วก็ ลืม
ลืมไปแล้วว่าเล่นอะไรไว้
ลืมไปแล้วว่าอะไรไว้ต้องไปรอดูเหมือนกันครับ
เออ เรียกว่าเป็นการส่งตัวละครเนาะทั้งตินแล้วก็ชาญ
ใช
ให้ไปอยู่ในโลกของเขา
่
อืม
แต่ว่า จะอยู่ในความทรงจำของคนดูตลอดไป
อื
เอา
ม ร้องไห้ละแฟนๆร้องไห้ละ
เออ
เพราะว่าซึ้งเออ
หมอนหรือว่าทิชชู่อะไรยังไงไว้
เตรียมมาทุกอย่างเลยครับเพราะว่าอย่างในงานอย่างเงี้ยเราก็มีหมอนให้กับแฟนๆด้วย
เป็นของขวัญให้ครับ
เผื่อไม่ฟินเผื่อมันเศร้าก็เอาหมอนเช็ดน้ำตา
เออ
อืม
แต่ถ้ามันฟินปุ๊บก็จิกให้ขาดไปเลย
ใช่สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ซื้อได้นะครับ ยังสั่งนะ
ขาย โทษโทษนะครับนี่ศิลปินหรือหรือพ่อค้าครับ
ใครของ พนักงานขาย
พนักงานขายเป็นเซลล์ครับ
<laughs> มันมีประโยชน์จริงๆง่วงก็เอาไว้นอนได้
ครับผม ฮะไม่ไม่คอนเสิร์ตเราไม่มีไม่มีช่วงให้ง่วงเลย
ไม่เอาไปที่อื่นไง
อ๋อ
กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
คุณพูดไม่ครบนะ
ครับครับยังซื้อได้ครับยังซื้อได้
เออ เออ อ่ะในฐานะ
ซื้อหมอน
เออ ในฐานะ
ขายบัตร
เออซื้อหมอนซื้อ
โอ้ย
ซื้อหมอนด้วย
เออ
ซื้อบัตร live streaming ด้วยครับ
อุตส่าห์ชงให้ขายบัตรครับผม
เออ ขายเก่งจริงคนนี้ อ่ะ อยากบอกอยากฝากบอกอะไรกับตัวละครที่เราอยู่กับเขามาในช่วงเวลาหนึ่งทั้งตินและชาญเนาะ รวมถึงแฟนๆที่แบบผูกพันกับสองตัวละครนี้ด้วย
อืม
ในฐานะที่วันนี้เราจะแบบมาดูตอนสุดท้ายด้วยกันล่ะครับ
อยากอะไรบอกอยากบอกอะไรกับตัวละครเนาะก็
อยากบอกอะไรบอก
เออ
<laughs> จะบอกอะไรกับเขาดี
เออ
อะไรก็ได้ไงตัวละครคุณ
เหนื่อยมาเยอะละ อืม
เออก็เหนื่อยเหนื่อยมาเยอะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วขอให้เป็นวันดีๆแล้วกัน
อืม
นะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใน อี พี นี้เหมือนกันก็ไปเดี๋ยวยังไงก็จะรอติดตามนะครับตินกับชาญ
ครับ ส่วนผมนะครับก็ ก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุข
อืม
ส่วนในเรื่องจะมีความสุขไหมไม่รู้
มันจะจบแบบมีความสุขไหมแค่นั้นเอง
เออ จะได้เห็นว่าคุณรักกันแบบน้ำตาซึมเลยหรือเปล่า
วันนี้มีน้ำตาวันนี้มีน้ำตาแน่นอนวันนี้มีแน่นอนครับ
ไม่น้ำตาซึมน้ำตาแตก น้ำตาแตกแน่นอน
แล้วทำงานด้วยกันมาจนถึงตอนเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรรู้จักรู้ใจกันยิ่งมากขึ้นยิ่งกว่า
ไปกันยิ่งกว่าเดิม
ตีอยู่เดิมไม่
อ๋อ
รู้รู้รู้มุมรู้ใจกันมากกว่าเดิมเวลาแบบเราขึ้นงานด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
งาน
ขึ้นคอนเสิร์ตทำงาน
ทำงาน ทำงานทำงาน
ขึ้นบนคอนเสิร์ตไปทำงานด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องใจเย็นๆนะเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณต้องค่อยๆมีสติ
อ่ะ เดี๋ยวมันจะกลายออกไปเป็นประเด็นใช่ไหม
เอ
มันจะแปลกๆนะ
อ
ขอแก้เมื่อกี้นะฮะ
เออ
เตรียมภาพ
เวลาเราออกอีเวนต์หรือทำงานด้วยกันเราจะรู้จังหวะกัน โอ้โห
ครับ
เออพี่ฟิล์มล่ะคะรู้จังหวะคุณแจมไหมคะ
ก็นี่ไงครับ
นี่แหละต้องรอเบรก
เออจังหวะช็อตกันนี้แหละเนาะ
ไม่ไม่ช็อตก็ต้องคอยคอยแปลครับ
ครับ
เออ
คอยแปลภาษาไทยให้เป็นภาษาไทยคอยเรียบเรียงประโยคให้ใหม่
อีกทีหนึ่ง
แต่เรียกว่าก็คือสนิทกันอยู่แล้วล่ะ
ครับ
รู้ใจ
ใช่ครับ
เออรู้ใจตบตีกันไปเรื่อยๆเนาะ
อ๋อครับผม
เออ
ตีกันหนักขึ้นทุกวันเนี้ย
เออ
อะไรนะครับ
ตีกันหนักขึ้นทุกวัน
ตีกันหนักขึ้นไหมพวกเรา
ตบตีในทางน่ารักที่
แล้วแต่วัน
แล้ว
ดี
แล้วแต่วันเป็นวันๆไป
เป็นเป็นวันๆครับ
เออ
แล้วมุมหวานน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะมันมีไหมพอตีกันแล้วต้องมีสิ
มีเหรอวะ
มีไหมอะไม่รู้
ช็อตละช็อตละ
ไม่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 ค่อยมีส่วนส่วนใหญ่ก็จะแบบคุยกันแบบเนี่ยตรงๆคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยแบบหวานๆอะไรกันเท่าไหร่
ใช่ครับ มันอยากกตีอ่ะ
คือแฟนๆเขาไม่ได้มาหวังให้เราหวานกันเลยเอาจริงฮะ
ไม่ใช่ แล้วเขาก็ชอบแบบนี้นะ
เขาก็ชอบไปตีกันด้วยนะ
เออ
เชียร์กันเก่งมาก
เขาชอบให้ทั้งคู่บอกว่ามี moment เนี่ย
ใช่ครับ
moment ที่เขาต้องการผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางที
เออ
คือคนเห็นคนอื่นเขาจะแบบเอ้ย moment ฟินๆหวานๆแต่อันนี้ชอบให้แบบให้ตีกัน
เออเออเออ
ก็ด้อมคุณเขาซาดิสไงชอบแบบอุ๊ย
เป็น masochist
นิดนึงเออ นิดนึง
รักในความเจ็บปวดนี้
แต่เรียกว่าวันนี้เต็มที่แน่นอนทั้งคู่
ครับ
เต็มที่อย่างแน่นอนครับ
ก็ถ้าอยากดูหวานๆไปดูชาญกับตินใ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 นซีรีส์นะครับวันนี้ก็
แต่ถ้าอยากดูแจมฟิล์ม
จำได้เหรอไหนบอกจำไม่ได้ไง
เอ๊ะ ฮะจำได้ดิ
เอ้าเมื่อกี้คุณยังบอกกันเลย
มัน มันจะมีมันจะมีอะไรหวานๆข้างในอยู่บ้าง
อ๋อครับ
ครับ spoil ได้แค่นี้
เออ
ครับ
แต่ถ้าอยากดูแจมฟิล์มล่ะ
ก็มาที่นี่ครับหรือไม่ก็ไปซื้อบัตร live streaming ตอนนี้
เดี๋ยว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 เออ
คุณต้องขายดิโอ้
ไปซื้อบัตรซื้อบัตรได้ครับซื้อบัตรได้ตอนนี้ก็จริงๆรับรองเลยว่าบรรยากาศมันเหมือนเหมือนอยู่ในงานเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใน Thai Ticket Major นะครับผม
ใช่ครับ